ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง อากาศดีมากเลย วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละล้าอีกแล้วค่ะ ก็ยามว่างก็อย่างนี้ค่ะนะคะ ไปเชลฟี่ที่ไหนก็ที่ใดที่หนึ่ง พี่อ้อยก็ไม่ได้ไปไหนวันนี้ค่ะ ดูดวงไปสามท่านเมื่อเช้า เสร็จแล้วก็ว่าง พี่อ้อยรับไม่มากค่ะ วันหนึ่งเต็มที่หกท่านเท่านั้นนะคะ บอกก่อนค่ะ เพราะว่าสมองไปไม่ไหวแล้วนะ พี่อ้อยจะทายแบบ แบบด้วยสติปัญญานะคะ ทายดวงด้วยสติปัญญา ด้วยความสามารถ ด้วยถือไพ่เป็นที่ตั้งนะคะ ไพ่เนี่ยเป็นที่ตั้ง เพราะว่าเรานับถือ เราจะต้องเอาไพ่เป็นที่ยึดเหนี่ยวตั้ง เมื่อเขาเปิดมาอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็ต้องทายไปเท่าที่เขาเปิดมานะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่เนี่ยหากท่านนับถือแล้วก็ยึดเหนี่ยวมันไว้นะ ก็เป็นสิ่งดีค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้ บางครั้งนะนะ เราคิดอะไรไม่ออกนะ เหนื่อยใจทุกข์ใจนะ ไม่รู้จะไปแก้ไขปัญหาอย่างไร บางทีนั่งทุกข์ทุกข์เศร้าเศร้า มาหาแม่อ้อยเถอะนะ แม่อ้อยยินดีค่ะ ตอบได้ค่ะนะคะ ชี้แนะแนวทางให้ อย่างน้อยๆก็เป็นไฟฉายที่คอยส่องทาง ให้ความสว่างนะคะ บางคนมืดค่ะ มืดแปดด้าน มืดสิบหกด้านโดยซ้ำนะคะ พี่อ้อยเคยทุกข์เคยจนมาแล้วค่ะ สิ่งเหล่านี้ต่างๆเนี่ยนะ บางทีเราไปพึ่งหมอดูนะ หมอดูชี้แนะให้ในทางที่ดีได้นะคะ เราก็มาปรับเปลี่ยนในชีวิตของเรา วันนี้ก็ โอ้โห พี่อ้อยดีใจมากเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ สนามหญ้านะคะ นี่ค่ะ เล็กๆค่ะ แต่สวยงามเขียวขจีเลยนะคะ มีต้นไม้ไม่กี่ต้นค่ะนะคะ โปร่งๆค่ะ เอาไว้หายใจนะคะ ออกจากบ้านแล้วนอกชายคาบ้าน พี่ก็มี สนามหญ้าเล็กๆของพี่อยู่ตรงนี้นะคะ เอาไว้เพื่อที่จะนั่งเล่นตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นก็จะมีร่มแล้วค่ะนะคะ ร่มก็จะมาแล้วค่ะ เพราะว่าเงาต้นไม้นะมาบะมาบดบังค่ะ ก็ทำให้สนามหญ้านี้ร่มรื่นนะคะ เนี่ยพอตัดไปได้ประมาณสักสิบห้าวันได้ค่ะ ก็กำลังขึ้นเขียวขจีเลย พี่อ้อยก็มีความสุขอยู่อย่างนี้ค่ะ ละล่าละล่าไปวันๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าทางเขื่อนเขาไม่ได้ปล่อยน้ำมา พี่อ้อยจึงไม่ได้ทำคลิปสาวใหญ่ใจรักน้ำนะคะ พี่อ้อยก็ห่างจากตรงนั้นไป เพราะว่าไม่มีน้ำจะเล่น คนเราอะนะ เมื่อทำอะไรแล้ว ก็อยากจะทำต่อค่ะ ตอนนี้ อืม วิวและแอเรียมันไม่เอื้ออำนวยอะค่ะนะคะ มันก็เป็นอย่างนี้ไป ทำไงได้ล่ะ ก็ชีวิตมันเป็นแบบนี้อะ อือฮึ ในบ้านค่ะ มีอาชีพทำมาหากินไปในบ้านนะคะ ซึ่งไม่ต้องไปวิ่งเต้นหรือแข่งกับเวลากับใครๆนะ พี่อ้อยไม่ได้ออกจากบ้านเพื่อที่จะไปทำงานนอกบ้าน เกิดมาในชีวิตไม่เคยเป็นขี้ข้าใคร ไม่เคยเป็นลูกจ้างใครในชีวิต บอกทำมาด้วยตัวของตัวเอง ตั้งแต่เริ่มต้นทำเสริมสวยนะคะ ขายเสื้อผ้าขายส่งนะคะ เปิดร้านอาหาร ขับแท็กซี่นะ ขับแท็กซี่ไม่ใช่ขับเล่นนะคะ ขับมาสี่ปีนะคะ ส่งลูกเรียน เพราะฉะนั้นชีวิตของพี่เนี่ยกลับมาก็มาขายทองคำ ขายทองนะคะ แต่โชคไม่เอื้ออำนวย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอันตรธานไปค่ะ ถูกจี้ค่ะ ถูกจี้ถูกหิ้วทองไปนะคะ ทองหมดไปหกร้อยกว่าบาท พี่อ้อยซึมเลย ตอนนั้นทอง แปดพันห้าร้อย นะ แจ้งความก็หาไม่เจอค่ะ โอ้เรื่องแจ้งความไม่อยากพูดถึงค่ะ ในวันนั้นไม่อยากพูดถึงจำไว้จนตายเลยว่าเราจะไม่พึ่งใคร มือเท้าดีค่ะ เขาไม่เอาปืนเข้ามายิง ไม่เอา ไม่เอามีดเข้ามาเสียบท้องนะ ให้ไส้ทะลักถือว่าเรามีความสุขแล้วค่ะ ตรงนั้นนะคะ ถือมีความสุขแล้ว เหตุเกิดขึ้นที่กรุงเทพนะคะ เหตุเกิดขึ้นที่กรุงเทพค่ะ เออ มานั่งนึกถึงในวันนั้นก็ชีช้ำกระหล่ำปลีนะคะ พูดไปก็ไลฟ์บ่อย ไม่พูดก็สั่นไหลนะ จบ เรื่องทั้งหมดไม่ใช่สมมุติขึ้นค่ะ เป็นเรื่องจริงค่ะในชีวิต ที่เกิดมาแล้วเนี่ยเราต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง มันผ่านไปด้วยดีค่ะ มือเท้าเรายังดี ชีวิตเรายังมี สมบัติผลัดกันชม เมื่อนึกถึงคำพูดของพระพุทธเจ้าแล้ว ทุกอย่างจบเกม ดิ้นไปก็แค่นั้น ตามไปก็แค่นั้นนะคะ ไม่พูดเลย อืม มาดูดวงนะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มาดูดวงที่บ้านนะ มาเปิด เอ่อ เปิดไพ่ยิปซีนะคะ ดูดวงดูกราฟชีวิตนะคะ จากวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน ซึ่งเดินทางมาอย่างไรนะคะ พี่อ้อยก็อยู่ตรงนี้ค่ะ มีความสุขในชีวิตของเราแล้วค่ะ ตรงนี้พอแล้วค่ะ ไม่อยากได้อะไร ทุกวันนี้ไม่อยากได้อะไรนะ เฉยๆ หนึ่งขอให้มีเงินกินไปวันๆ ขอให้สุขภาพดี หากสุขภาพไม่ดีไปหาหมอนะ ไปหาหมอก็ฟรี เพราะว่าเราใช้สิทธิ์ของลูกชายเบิกโดยตรง จ่ายตรง พี่อ้อยก็ไม่ต้องไปเสียเงินอะไรนะคะ จึงอยู่แบบโอเค พอใจ ชีวิตของคนเราเนี่ยนะคะมันถอยไม่ได้นะคะมันมีแต่จะไปข้างหน้าค่ะวันเกิดทีไรเนี่ยคนคิดถึงโอ้ยวันเกิดมาอีกแล้วแต่เราหารู้ไม่ว่านั่นคือแก่ลงไปอีกวันหนึ่งแล้วแก่ลงไปอีกปีหนึ่งแล้ว แก่ลงแก่ลงตลอดเลยนะคะ เราลืมไปค่ะ เมื่ออายุหกสิบปีขึ้นเราย้อนมองมองไปข้างหลังเออเราเดินมาได้ยังไงนะเนี่ย แล้วอีก อีกกี่ปีข้างหน้าเราจะเดินไปอีกเนี่ยเรายังเดาไม่ออกแต่ตอนนี้นะหกสิบแปดปีแล้วมาถึงวันนี้นะเรายังอยู่ได้ แล้วอีกพรุ่งนี้เราจะตื่นมาเราจะมีลมหายใจไหมเราก็ไม่รู้ค่ะ ลมหายใจของเราเราก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่ เราเดาไม่ได้เราคาดไม่ได้นะคำว่าอนาคตไม่ต้องพูดแล้วค่ะพี่เนี่ยมันหมดอนาคตไปแล้วตรงนี้หกสิบปีนะอนาคตก็คือลมหายใจที่เรายังเหลืออยู่นี่แหละอนาคตของเราที่เราจะต้องเมื่อไหร่ล่ะนะเมื่อไหร่ล่ะ เรารอวันที่เราดับศูนย์ไปนะคะทุกวันนี้พี่อ้อยรอวันนั้นจริงๆ ไม่มีความหวังจากใครๆใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะก้าวเข้ามาก็มีแต่ความทุกข์นะคะคนแต่ละคนก็ทุกข์พออยู่แล้วแล้วเอาความทุกข์ต่อเอาความทุกข์มาบวกกัน มาบวกกัน ดับเบิลทุกข์ค่ะ คุณก็ทุกข์ฉันก็ทุกข์แล้วทุกข์จะไปไหนก็มีแต่ความทุกข์ เพราะจากเพราะฉะนั้นต่างคนต่างแบกความทุกข์ไปเหอะนะนะคุณก็แบกของคุณไปฉันก็แบกของฉันไป ก็รอวันดับสิ้นดับศูนย์กันไปเท่านั้นเองค่ะนะชีวิตของคนเรา ดับไปแล้วก็แค่นั้นค่ะศูนย์สิ้นกันไป เออ ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆนะบางคนรวยรวยรวยเลิศล้นรวยจนแบบใช้เงินไม่ไม่หมดนะคะ บางคนจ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 ะหาสักสิบบาทร้อยบาทเนี่ยยังหาไม่ได้ เพื่อนเรานี่แหละค่ะนะคะ จะหาแค่เนี้ยนะร้อยสองร้อยสามร้อยบาทเนี่ยมันยากเหลือเกินนะต้องทำงาน นะพี่อ้อยเองก็เหมือนกันถ้าไม่ลงมือทำงานเงินก็ไม่มานะ เป็นอยู่อย่างนั้นค่ะตลอดเลย พี่อ้อยก็คิดว่าช่างมันเถอะเมื่อเราได้วันนี้เราก็กินประหยัดหน่อยพรุ่งนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะ มันก็แค่นั้นเองอ่ะใช้เงินเป็นเราก็อยู่ได้นะได้มาก็ซื้อข้าวสารอาหารแห้งทิ้งไว้ไข่ อะไรต่ออะไรน้ำพงน้ำพริกตำเอาไว้นะผักเผือกอะไรเนี่ยมันก็ซื้อได้ต่อเอ่อแต่ละวันไม่ต้องซื้อทุกวันก็ได้ นะ มามงมาม่าเราหมดเวลากินแล้วมาม่าเนี่ยเรากินไม่อร่อยเลยนะคะเนี่ยพวกอาหารที่มันเป็นซองๆนะพี่อ้อยกินไม่ได้เลยค่ะแต่ก่อนกินได้เดี๋ยวนี้มันหมดเวลากินเพราะมันไม่อร่อย มันไม่อร่อยสำหรับเราอ่ะหรือว่าใครยังอร่อยอยู่ให้ให้พี่อ้อยกินมาม่าเนี่ยนะโอ้โหให้มันแต่งปรุงขนาดไหน พี่อ้อยไม่อยากกินเลย เบื่อนะคะ เบื่อ อาหารพวกนี้เบื่อค่ะ จะชอบปลาน้ำพริกนะคะ ชอบมากแล้วก็แกงจืดสดร้อนๆนะคะ หรือแกงส้มนะคะ พวกแกงกะทิก็ไม่หวาดไม่ไหวอะ แกงกะทิก็ไม่ไหวนะคะ กะทิไม่ไหวเลย ยอมรับว่าเราแก่แล้วเรากินไม่ไหว ก็พวกสดร้อนๆนะคะนะคะ พวกต้มยำหรือพวกต้มจืดอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ทำได้ก็ทำเองเถอะนะ อืม นะ เออ อารัมภบทมาก็สนุกสนานเล็กๆน้อยๆไปวันๆนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร พี่อ้อยก็เป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยจะมีสาระอะไรนะคะ ใครก็มาฟังแล้วก็ไร้สาระ แต่มันก็เป็นชีวิตจริงนะคะ เราหนีความจริงไม่พ้น เออ พี่อ้อยอยากจะเก็บคลิปเหล่านี้เอาไว้เพื่อตัวเองนะคะ ไม่ใช่เพื่อที่ว่าคนอื่นเข้ามาชื่นชมหรืออะไรนะ พี่อ้อยก็จะเก็บไว้ใน YouTube นี่แหละนะ ขอบคุณ YouTube มากๆเลยที่เก็บข้อมูลให้เราไว้นะคะ แม้ว่าคลิปบางคลิปไม่มีใครที่จะมากดชื่นชอบ มากดไลค์กดแชร์ให้เรา เราก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณ YouTube มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยนะ พี่อ้อยมีความสุขนะทำวิดีโอแล้วก็เก็บไว้ใน YouTube นะคะ ขอบคุณ เออ ขอรำพบทแค่นี้นะคะ จบง่ายๆด่วนๆสั้นๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ สำคัญที่สุดกดติดตามค่ะ เพื่อนๆที่รักนะคะ ใน YouTube ค่ะ